ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะวันนี้เจอกันยามบ่าย อากาศเป็นไงตอนนี้ อากาศร้อนฝนตกทั่วประเทศนะคะเมื่อวานนี้ฝนตกมาก วันนี้ยังตกอยู่ไหม ยังตกอยู่ก็เป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาของฤดูฝนที่จะมีฝนตกแต่ว่าอากาศมันรุนแรงมากยิ่งขึ้นเพราะนั้นนักเรียนก็พยายามนิดหนึ่งที่จะเตรียมตัวให้พร้อมเอาละ วันนี้ลองทบทวนของเดิมดูนิดหนึ่งนะคะทบทวนของเดิมดูนิดหนึ่งคราวที่แล้วนักเรียนเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง ฮะ เรียนเรื่องอะไรไปบ้าง หลักธรรมหลักธรรมคำสอนเรียนเรื่องอคติ4กับอิทธิบาท4เคยนำมาใช้ในชีวิตประจำวันไหม ลองดูวันนี้ลองดูตั้งสติให้ดีนั่งตัวตรง ทั้งต้นทางปลายทาง ตอนนี้ นักเรียนลองนึกถึงว่าเราใช้คุณธรรมข้อไหน บ้าง ในชีวิตประจำวัน คนหน้าตาดีๆย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นหลายคนเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นๆนักเรียนใช้คุณธรรมข้อไหนในชีวิตประจำวันบ้าง อย่างตอนนี้คุณครูใช้ความอดทน ใช้เขาเรียกอะไรขันติ อดทนอดกลั้น นะอดทนอดกลั้นบางทีอยากจะดุนักเรียนแต่ก็ต้องอดทนไว้ก่อนอย่างเงี้ยกำลังใช้อยู่นักเรียนใช้คุณธรรมอะไรในการดำเนินชีวิตหรือที่มาโรงเรียนหรืออยู่ที่บ้าน คิดออกบ้างหรือยัง คิดออกบ้างหรือยังอ้าวเริ่มแล้วนะ คุณครูยกตัวอย่างไปแล้วคุณครูใช้คุณธรรมข้อไหน ข้อไหนเอ่ย ความอดทนความอดทนใช่ไหมคุณครูจะเริ่มที่ ใครนะ เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นรอนิดหนึ่ง แป๊บเดียว เพื่อนกำลังคิดอยู่ ทางนู้นไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเราจะได้ไป เราจะไปหมดเลยว่าเราใช้คุณธรรมข้อไหนยกตัวอย่างด้วยนะคะยกตัวอย่างด้วย
ความอดทนอดกลั้น
ไม่ค่ะไม่ได้หมายความว่าความอดทนอดกลั้นคุณครูยกตัวอย่างให้ดูว่าคุณครูเนี่ยใช้ความอดทนไม่ดุไม่ว่านักเรียนนับ1 ถึง 10นะ ตอนนี้อะไรประมาณนี้อ่ะนักเรียนใช้คุณธรรมข้อไหนในชีวิตประจำวัน
ความขยันหมั่นเพียร
ความขยันหมั่นเพียรเก่งมากในการ
เรียน
เรียนหนังสือใช่ไหมใช้ความขยันเอาณัฐวุฒิ ใช้อะไร นักเรียนไม่จำเป็นต้องเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนเป็นที่บ้านหรือระหว่างทางหรืออะไรก็ได้เชิญค่ะ คะ พูดแบบเมื่อกี้อะไรคะ ความอบอุ่น คุณธรรมคือความอบอุ่นใช้กับใคร ใช้กับใคร น้องมีน้องไหม
ไม่มี
มีพ่อแม่ไหม ใช้กับพ่อแม่ความอบอุ่นใช่ไหม ทำอะไรบ้างให้ความอบอุ่น ช่วยแม่ทำอะไรบ้าง กวาดบ้านนะขยันนะต้องขยันนะคะเอาต่อไป ออนิชา ความเอาใจใส่กับงานที่ทำอย่างเช่น อะไรคะ เช่นอะไรเอ่ย เรียนหนังสือ ดังไหมเอ่ย เอาต่อไปคุณซูมใช้อะไรคะ ความพยายามหนูพยายามทำอะไร พยายามเรียนหนังสือสำเร็จหรือยัง ยังไม่สำเร็จเอาต่อไป ตั้งใจทำตั้งใจทำอะไรคะ งานบ้านนะงานบ้านเอาต่อไป
การใช้ปัญญา
การใช้ปัญญาอ่ะหัวถือไม้ไปให้เพื่อนเปลี่ยนนิดนึงอ่ะ การใช้ปัญญาตอนไหนคะใช้ตอนไหน
ตอนเรียนครับ
ใช้ตอนเรียนตอนนี้ใช่ไหมใช่เก่งมากเอาต่อไป
ครับ
มีความขยันค่ะ
ขยันขยันทำอะไรคะ
ขยันเรียน
ขยันเรียนจริงไหม ขยันเรียนนี่เป็นยังไง
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจด้วยนะอ่านหนังสือหรือเปล่า
อ่านค่ะ
ทำการบ้านไหม
ทำค่ะ
ทำอ่านมาล่วงหน้าไหม
ไม่ได้อ่าน
ไม่ได้อ่านมาล่วงหน้าแต่ก็ขยันใช่ไหมอย่างนี้ก็ใช้ได้คนข้างหลัง คนข้างหลังทำอะไรเอ่ย
ทำงานบ้านครับ
ครูถามว่าใช้คุณธรรมข้อใดในการดำเนินชีวิต มีตั้งเยอะแยะมากมายไม่ใช่แต่มีขยันอดทนตั้งใจมีเยอะแยะ
ทำงาน
ใช้อะไรละทำงานน่ะคุณธรรมอ่ะคุณธรรมอ่ะอย่างเช่นความกตัญญูความสามัคคีความซื่อสัตย์ความมีระเบียบวินัยอย่างเงี้ยหนูใช้อะไร อ้าวเดี๋ยวค่อยกลับมาคิดคนต่อไป
ตั้งใจความตั้งใจค่ะ
อะไรนะ
ความตั้งใจ
ความซื่อสัตย์หนูทำอะไรคะความซื่อสัตย์ยกตัวอย่าง
อืม
เช่น
เช่น
อะไรคะ
ไม่โกหกพ่อแม่ค่ะ
ไม่โกหกนะพูดไม่โกหกอ่ะต่อไป ความซื่อสัตย์ ของคนอะไรคะ
ความกตัญญูครับ
ความกตัญญูหนูทำอะไรกตัญญู กตัญญูต่อใครคะ
พ่อแม่ครับ
พ่อแม่ทำอะไรให้พ่อแม่ ความกตัญญูแปลว่าอะไร ฮะรู้ว่าเขามี
ช่วยเหลือพ่อแม่ครับ
บุญคุณกับเราเราก็เลยต้องช่วยเหลือพ่อแม่
ครับ
ต่อไปสสิธร
ความรอบคอบค่ะ
ความรอบคอบทำอะไรคะ
รอบคอบในการเรียนค่ะ
รอบคอบในการเรียนยกตัวอย่างเช่น
ร
เขียนตัวหีนังสือถูกหรือไหม
ถูกค่ะ
ตีเส้นไหม
ตีค่ะ
เขียนตกบรรทัดไหม
ตรงค่ะ
ทำการบ้านครบไหม อย่างนี้ถือว่ารอบคอบไหม รอบคอบคนข้างหลัง เร็วเขายืน ทำอะไรเอ่ย คิดออกยัง ไม่ได้ต้องคิดให้ออก คิดออกยังคะ ยังไม่เคยทำอะไรเลยมานี่มาคบเพื่อนเนี่ยคบเพื่อนแบบไหน เพื่อนเราเกเรหรือเปล่า
เปล่าครับ
เคยมีคดีเข้าห้องปกครองไหม
มีครับ
เคย ทำเองหรือเพื่อนพาไป
ทำเองครับ
ทำเองทำเองตอนนี้เลิกหรือยัง
เลิกแล้ว
เลิกแล้วใช้คุณธรรมข้อไหน ความดีทำเป็นไหม เป็นไหมคะทำอะไรบ้างความดี
เป็นครับ
มาโรงเรียนทำความดีอะไรบ้าง นึกไม่ออกอยู่ดีมันทำยากอ้าวต่อไป คนที่อยู่ติดกัน อะไรคะ
ช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ
ช่วยเหลือผู้อื่นทำอะไรคะ เมตตาเมตตาเอื้อเฟื้อทำอะไรคะ ครูเห็นเล่นดนตรีทุกวันเลยคุณธรรมที่ใช้นักเรียนต้องทำไม ขยัน ตรงต่อเวลา ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมอันนั้นหน้าที่เราทำอยู่อ้าวคนต่อไป
ใช่ครับ มีความเมตตากรุณาค่ะ
มีความเมตตากรุณาโดยการ นักเรียนต้องตอบให้ได้นะหาเหตุผลให้ได้
ช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ
โดยการ รู้แล้วเมตตากรุณาช่วยเหลือผู้อื่นแต่ทำโดยวิธีไหนให้ยกตัวอย่าง หนูทำอะไร หนูทำอะไรเอ่ย ทำหรือยังคะ รู้ไหมว่าเมตตากรุณาช่วยเหลือผู้อื่นเป็นแบบไหน ลองทำบ้างหรือยัง
ลองแล้วค่ะ
ลองแล้วทำอะไรคะ ไปบริจาคของไหม
เคยค่ะ
บริจาคอะไรเอ่ย
บริจาค เงินค่ะ
คะ
บริจาคเงินค่ะ
บริจาคเงินบริจาคเงินช่วยอะไร
ช่วยน้ำท่วมค่ะ
ช่วยน้ำท่วมใช่ไหมบริจาคจริงใช่ไหม ใช่เอา คนดังเฉลิมชัย ดังมากเฉลิมชัยเอาเร็ว
ช่วยแม่ช่วยพ่อคุณแม่ทำงานครับ
ช่วยพ่อแม่ทำงานอันนี้ใช้คุณธรรมข้อไหนช่วยพ่อแม่ทำงานเดี๋ยวก่อนทำอะไรอยู่ที่บ้านทำอะไรคะ
ช่วยแม่ขายของครับ
ช่วยอะไรนะ
ช่วยแม่ขายของครับ
ช่วยแม่ขายของทำให้มันรกมากขึ้นหรือเปล่า
เปล่าครับ
หรือทำให้มันยุ่งมากกว่าเดิม
เปล่าครับ
ขายของได้ตังค์ไหม
ได้ครับ
ใส่กระป๋องตังค์แม่หรือเปล่า
ใช่ครับ
ใส่ไม่เคยเอามาไว้เป็นของตัวเองใช่ไหม
ไม่เคยครับ
อ๋อได้ แสดงว่าคุณธรรมข้อไหน ข้อไหน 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 ข้อไหนเอ่ย กตัญญูกตเวทีช่วยเหลือพ่อแม่ใช่ไหมและขยันไหมขยันทำทุกวันไหม ทำทุกวันปะทำหรือเปล่า
ไม่ทุกวันครับ ผัดกับพี่ครับ
ผัดกับพี่ตรงต่อเวลาไหม ผัดกันวันไหน แล้วแสดง
พุธครับ
วันพุธทุกวันพุธ วันเดียวเหรอสัปดาห์หนึ่งวันเดียว
แล้วก็วันศุกร์ครับ
ทำไมต้องผัดกันด้วยล่ะ
ไม่ให้ผัดครับ
จะได้พัก อ้าวนั่งลงเวลาเล่นนะเสียงดังมากตั้งแต่ต้นห้องยันท้ายห้องเวลาพูดกระซิบกระซิบกระซิบนะ นักเรียนเราต้องใช้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่านำไปใช้นำไปปฏิบัติจริงไม่ใช่เรียนรู้แต่เมตตากรุณาเว้นจากการฆ่าสัตว์หรือเว้นจากการทำร้ายผู้อื่นแต่พอเห็นเพื่อนไม่ได้ นะ ชกต่อยทุบตีเป็นประจำใช่ไหมซูม ใช่ไหม มันอดรนทนไม่ไหวอย่างซูมต้องมีความอดทนอดกลั้นให้มากกว่านี้นะ เอาละอันนี้เป็นคุณธรรมที่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ทีนี้ในระดับชั้นป.5 ของนักเรียนก็จะมี หลักธรรมอีกอันหนึ่งก็คือสิ่งที่เราควรงดเว้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอบายมุข นะคะอบายมุขหนทางแห่งความเสื่อมนะเอาเขียนหัวข้อลงไปอบายมุข ลองดูในหนังสือแบบเรียนของนักเรียนสิเปิดดู เปิดดูเปิดดูอบายมุขอยู่ไหน หนทางแห่งความเสื่อมมีไหม มีหรือไม่มี ฮะมีหรือไม่มี วันนี้ถ้าใครปฏิบัติแบบนี้แสดงว่าแนวทางต่อไปชีวิตในอนาคตข้างหน้ามันต่ำลงต่ำลงอย่างแน่นอน พร้อมยัง อบายอบายแปลว่าความเสื่อมอบายมุขแปลว่าทางแห่งความเสื่อม ทีนี้ทางแห่งความเสื่อมเนี่ยมันมีอะไรบ้างเอาไปดูหัวข้อในสไลด์ซิ วันนี้ตอนที่3หลักธรรม3อบาย